ในช่วงของการลงทะเบียนนะคะเพิ่นก็มีการออกมาเน้นย้ำค่ะว่าสำหรับไผที่จะลงทะเบียนเลือกตั้งสสหรือว่าออกเสียงประชามติผ่านระบบออนไลน์วันที่ห้ามกราคมมื้อนี้ค่ะเป็นมื้อสุดท้ายออกมาย้ำกันแน่ว่าอยู่หม่องใดก็สามารถที่จะเลือกตั้งสสหรือว่าออกเสียงประชามติได้โดยบ่ต้องกลับบ้านขอเชิญนะคะท่านทุกท่านที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้ไผที่ยังบ่ได้เฮ็ดนะคะมาเบิ่งกันแน่กับการลงทะเบียนเลือกข้อหนึ่งหรือว่าข้อสองข้อใดข้อหนึ่งดังนี้หนึ่งก็คือการลงทะเบียนสสและออกเสียงประชามติได้ที่ไทยดีนะคะแอปไทยดีนะคะในระบบลงทะเบียนใส่สิทธิ์นอกเขตสอง ก็คือการลงทะเบียนสส และออกเสียงประชามตินอกราชอาณาจักรได้ที่ไทยดีเช่นเดียวกันนะคะในระบบลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรทางอินเทอร์เน็ตโดยการลงทะเบียนนะคะท่านต้องลงทะเบียนสส และการออกเสียงประชามติแยกกัน สรุปก็คือท่านต้องลงทะเบียนสองเทื่อ เมื่อท่านลงทะเบียนเลือกตั้งสสล่วงหน้าท่านก็ต้องไปใส่สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนฮอดห้าโมงแลง ที่สถานที่ที่ลงทะเบียนไว้ คันเป็นการลงทะเบียนออกเสียงประชามตินอกเขตนะคะก็ต้องไปใส่สิทธิ์ออกเสียงในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าในช่วงของเวลาสองโมงเช้าจนฮอดห้าโมงแลงเช่นเดียวกันนะคะที่สถานที่ที่ลงทะเบียนไว้สามารถไปเบิ่งข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสิเป็นสายด่วนหนึ่งสี่สี่สี่